เซ็กซี่ไปเลยน้อง
speedrun ไม่ทัน <laughs> ช่างน่าเสียใจเขา speedrun ไม่ทัน
เราจะเป็นดรีม
กูซื้อหมดนี่เลยไหม
แม่งกูจะหมดตัวพวกมึงอย่า
ซื้อเฮีย
ซื้อนี่
เพิ่งตายกันได้ไหม
นี่กูซื้อไฟฉายมาด้วย
เพิ่มเสียงให้ดังกว่านี้
ซื้อมาทำไม
ไอโชสปีด
ไอ้โชว์ speed
ทำไมไฟไม่โหลดไอ้เหี้ย
ไฟไม่หลด
skill ไม่รู้ว่าไฟไหม้
เปลวไฟบาน สีฟ้ามิงไป
กูจะไม่ใช้ของนะพอกูตายมันก็หยิบของกูได้เลย
โอ้ยสัส
ทำยังไงก็ได้อะกูตายได้แค่คนเดียวเว้ยแต่ถ้าพวกมึงตายอะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไฟไหม้
ทุกคนต้องรีเลย
ไม่ซึ้งจัง
งามไส้
กูรอเขาตัวเลย
โคยมันจะหลอกกูเหรอ ฮะ แม่มึงไอ้สัตว์ยังไม่มาไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่านะอย่านะ
มามามาแจจองตู้นี้แจจองตู้นี้
มันนะ
หนึ่งสองสามงอม
กูรอดเว้ย
วันดีไอ้เหี้ย ออกสู่โลกกว้าง
ไม่หลอกเลยพวกเหี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่มึงมาเร็วมึงก็ไม่ได้นะแค่ไม่มีทางไอไม่มีจุดแอบพี่ อยู่ตรงนู้นเลยดีละ
เฮ้ยเสียงเหี้ยวะ
เนี่ย
เออ ทำไมกูได้ยินอย่างนั้นวะไอ้เหี้ยแต่มันไม่ใช่เสียงพวกมึงอะ
เสียงหลอกไอ้
เสียงตัว
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยเสียงหนังสือตก
โอ้ยอยู่เลย ทำให้กูหลอนแล้วก็จากไป
<laughs>
หากุญแจเลย
ใช่กุญแจจะเหี้ยเหี้ยอยู่เลย
ส้นตีน
เจอคนง่วง
หลอกประตู
ตื้อ
หลอก
ตื้อ มันเอาตื้อ เตรียมแดกแบนเลยเยอะแบนซุปไก่สกัดไอ้เหี้ย เขาไม่จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ก็ไม่ได้จ่ายตังค์ ถ้าไม่ตายไม่รู้ว่าไฟไหม้
ตื่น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 
เข้าตู้ดิเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เบียด
ว้าวตาย
กดตีนไหม อ้าว
ตายอีกแล้ว
เอาเก็บ
เก็บยา
ขอวิตามินขอวิตามินเลยกัน
เปิดห้องต่อมาแม่งมืดตื้อเลย
ฟอกไม่ชอบความมืด
เออกูตาย
เชียร์เห็นความมืดตายเลยตาย
วิตามินฉันหน่อย
เหี้ยโดนละหลังแอนเลย
หลังแอนเลย
วิตามินกูวิตามินกูเลยใครถือดิใครมี
กูมี
แจก ไอโชสปีดดิ
ขี้เกียจขี้เกียจเบอร์กูใช้ยามจำเป็น
ฮิวไรฮิวไรเลดี้โอนาฮิวไรคน
ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์เขาเนี่ย
Don't find you I take this love ที่จะเช็คเช็ค
ไอ้เหี้ยเปียกปัญญา
ไฟไม่โหลดเลยเหี้ยไปเก็บกระเป๋า
อุ้ยไม่รู้ว่าไฟดับ
ใครเข้าประตูอ้าวใครแห่วะ
เชี่ยว่าได้มันมืดจังเนี่ย
ตู้แช่
ตุ้งแช่ง
บอกแล้วให้เปิดหาไฟฉายก่อนไอ้พวกโง่
ตุ้งแช่ง กูมี แต่
มึงไม่
แต่
กูไม่ใช่
ใช่ไป
กูไม่มี
<laughs> แต่กูไม่ใช่ไงเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้แก
ไอ้เหี้ยมึงใช้ก็ได้ไอ้เหี้ยมืด เอากระโดดมืดไอ้เหี้ยไฟไม่โหลดป่วยเก็บกัน เข้าตู้
หนึ่งสองสาม
เข้า
มาแล้วมาแล้วโอ้โหเหี้ยฟันเหยินมาเลย
มันเหยียดไม่
ก็
ชอบ
ฟันแห้งมันวิ่งเร็วขนาดนั้น
<laughs> แม่งว่าติดฟันเลยอะ มาปะ
โน ถ้าเกิน5ประตูมันจะมามั้ง
แป๊บขอนี่เพิ่มเสียงเกมเพื่อความแน่ใจไป
กูเปิดดังไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าไฟไหม้
ที่กูเปิดเบาๆเพราะกูกลัวไอ้ที่กี้ใส่หูเนี่ยแอะเนี่ย อ๋อนี่คือเตรียมตัววิ่งเตรียมตัววิ่ง
เดบัดดี้บักซิก
เดี๋ยว โอเควิตามินกูมีประโยชน์อะ
อาซิก
เฮ้ยจะไม่มีประโยชน์แล้วตรงเนี้ย เฮ้ยแจกเก็บไว้ก่อนตรงนี้ไม่ค่อยไกลแต่ว่าไอ้ช่วงหลังๆอะไกลจริง
ใช้แค่หนึ่งอันพอตรงเนี้ย
กูโดนมือตบเมื่อไหร่นะไอสัตว์จบไอ้เหี้ยวิตามินจบเพ
วิตามิน
สวัสดีครับ
วิตามินมีประโยชน์เลย
ตาสวยเชียวนะ
ไอ้เชี่ยวโดนมือตบตาย
สวัสดีครับ
ตาโตซะด้วย ชอบตัวชอบจังเลยอ่ะตัวตาโตจัง
บูตาตู
โอ้ยเหี้ยมันวิ่งมาแล้วไอ้ขอสักยอน
ขวา
รู้แล้วเพื่อน
ไอ้มีพอไอ้ มีพอไอ้ ตามหลังมามึงตามหลังมาแล้วมันบอกมีไอ้มีบอกไอ้
อ้ายไปบ่อ้าย
มันวิ่งแบบเอียงมาแล้ว
<laughs>
มันทำไมมันเอียงมาวะ
เหี้ยมันแค่จากสอง
ดีๆแต่มันเอียงมาวะ
ไม่รู้ดิ โอ้ยตกใจจังเลย
แต่งตัวอ๋อ อุ้ยมืดจังเลยน่ากลัวจังเลย
โบอาโฮรา
เมื่อกี้แกได้ใช้ไฟฉายปะ
ไม่กูมีแต่วิตามิน
เฮ้ยเดินมาแสดงก็เล่นเป็นเฮ้ยเฮ้ย
เออกูไม่ได้กิน
เสียงมันมาเข้าตู้แล้วอีก มันมาจริงๆ
หนึ่งสอง จริงเพื่อน ขอบใจมากไอ้เพื่อนยากไอ้เหี้ยฟันเหยินมาที
ตัว
ฟันเหยินมาเลยนะไอ้สัตว์
มันจะกลับ มันไม่ใช่ตัวสีเขียวนี่หว่า
โอ้ถ้าโซสีเขียวน้ำเมือง เข้าออกกันให้มันเลย
เรียบร้อย
โอเคใกล้ถึงแล้วใจ
ความตาย
เอาเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเลยนะ
เออเออ โกนตีนปุ๊บไอ้เหี้ยไอ้ฟอกหันมาอัปเปอร์คัตเลย งามไส้แล้วตรงเนี้ย
กูยังไม่ได้เปิดเลย
เชื่อกูเว้ยไอ้เหี้ยฟิกเกอร์กูเปิด
กูว่าเราย่อดีกว่า <laughs> กูเปลี่ยนใจละ
เออเราก็ต้องย่อกันเว้ย
ไป
เล่นย่อดีกว่า เดี๋ยวกูไปฝั่งนู้นนะ
เดิน เล่นแถวๆนี้หรอ
อุ้ย
โอ้
ใครอยู่ในตู้วะ
กูนี่แหละ
มึงกดให้ได้นะเพื่อน
เอ้ยกูเก่งปะล่ะโง่ ไป ไม่มีใครหรอก เออ โง่ดีนี่หว่า กลับมาเอาชิบหาย
กลับมานี่งามไส้เออ
เฮ้ยเออไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกนี่หรอกไอ้น้อง
เฮ้ยมันลงมามันลงมา
เอาเหี้ยแล้วเลย งามไส้
งามไส้อะไรเหี้ย งามกูนี่แหละสัตว์มันมาหากูไอ้เหี้ย
Let's go
โอ้เชิดข้างล่างอันนึงเก็บให้ทีสมุด
Let's go แล้วมันอยู่ใจนะ
เฮ้ย ไอ้ชีอยู่ข้างบนเฮ้ยเก็บงำ
ไอ้ชิกูตกใจมึงเลย
ตกใจทำไม เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดเกะโชว์แม่ง
โอ้ย
เกลียดไอ้เหี้ยเสียงตึ๊ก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 เหมือนคนดีดไวโอลินเล่นไอ้เหี้ย
มันมองในตู้
มอง ที อ๋อมันทำไมมันมองตู้นั้นอ๋อ
มันเห็นแล้วแล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกรหัสเองเกมขึ้นกันไปแล้วพวกมึงอะ
มันเห็นเราแล้วมันมา ขึ้นเชี่ยแล้วกูโดนพวกกูโดนดักล้อมกูโดนตำรวจล้อม อุ้ยงามไส้มันมา
หนึ่ง
อุ้ยคนตีน ฟอกกี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
ในตู้
ไอ้ที่ติดอยู่ข้างบน งามไส้ไอ้เหี้ย
ค่อยๆย่อง
ไอ้เชี่ยฟิกเกอร์อยู่ไหน
อยู่ข้างบน
สับ ไอ้เชี่ยมันดักเต้ามันดักเต้า เฮ้ย
อย่านะ อย่านะ ไปแล้ว
มึงลงไปมึงลงไปให้จริงนะมึงลงไปให้จริงโอเคลงไปจริง
1 1 5 1 5 0 1 5 5 0 0 1 5 0 0 1
โอ้โห แล้วก็มันกำลังขึ้นมา
ฟอกมาเลยฟอกมาเลย
หิน
โอเค
เลี้ย โอ้โห
ไว้โอ้โหชั่วโมงชิบหายเหี้ย
แม่งกูเสียเลือดกับไอ้เหี้ยตรง
เฮ้ยก้ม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 
กู เสียเลือดกับไอ้เหี้ยไฟไหม้อย่างเดียวเนี่ยไอ้สัส
yes sir โอ้ย
อย่างอื่นไม่เสียนะเสียเพราะไฟไหม้อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ว่าไฟไหม้
เหี้ยไฟไหม้กูเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยสัสที่มือตบเหรอมือตบนี่มันตายเลยหรือว่ามันครึ่งหลอดวะ
แล้ว กูแบบติ๊ด เครื่องหลอด
อ๋อจะได้ว่ากูโดนมือตบ
กูโดนไอ้เหี้ยกีสอันโถ
หล่นน้ำมันพรายน้ำมันพราย
โกมไว้นะห้องข้างหน้า
โอ้โห
รอกูบ้างเต้
หมดตื้อเลย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้ยปัตเตอร์กูชอบมากเลย
โห
ไอ้ซ่าไปได้
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ฟอกกูไปแล้วเพื่อนนอนอยู่นู่น
สว่าง
ระเบิด
มาเหรอ
เจเจเจมันมามันมามันมา เออ อะไร อะไร
เห็นไหม
อ้าวงามไส้กูเลยสัตว์
โอเค โอเค ยอจองตู้เลยฮะ ยาย เข้าใหม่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 
อืมไอ้สัตว์เกือบงามไส้ไปแล้วมึง
ตีอะไร ตีดำ
เหี้ย
เปิดประตูรู้เรื่องเลยเปิดประตูรู้เรื่องเลย
เดินเพชร
เสียงเหี้ยใครเคาะบ้านวะ
อย่าวิ่งไปชั้น
ใครเคาะประตูวะ
เกาะตูด โอ้
เอ้าทำไมตอนนี้สควิตไม่ออกวะ
ออกตะกูนี่แหละ
เอ้า
เฮ้ยจอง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 
จองอันนี้ไปละ
เอาควยจริงมาเกอร์กูอีกไอ้เหี้ย
ออก
ควยไอ้ฟอกไม่ชี้หมาเกอร์กูเลยไอ้เหี้ยมันแย่งต่อหน้ากูเลยสัส น่าเกลียดทำตัวน่าเกลียด
Yes sir
เสียเหี้ยแล้ววะ
ประตูเปิดโคตรดีเลยอะไรเหี้ยเกมกระป๋อง
เออ
ชั่ว
กูนึกว่ามันลองเล่นๆไอ้เหี้ยกัดไปแม่ง
ตัวเหี้ย
กูนึกว่ามันลองเล่นๆที่ไหนได้หันไปไอ้เหี้ยไม่เอื้อ
เฮ้ย
โดนแดกใต้
ยายถ้ามันช็อตหันหลัง
โดนแดกใต้
ไหนช็อตแล้วหันหลังเลยเจ๊ ยาย
ช็อตแล้วหันหลังไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโดนช็อตแล้วหันหลังไอ้สัตว์แม่งกูตายอยู่ดี
จีไอสะพานโค้ง
กูเห็นมันอยู่ข้างหน้านะกูเห็นมันอยู่ข้างหน้านะกูหันหลังตาย คุยเจ้ายังไงกันแน่
จีไอ จีไอสะพานโค้ง
ฮะสะพานโค้ง
ใช่เหรอตัวกูสะพานโค้งเหรอเออเด็ดไม่ต้องห่วงเว้ย
ฮะ
ผ่านประตูหน้าไปเว้ย
เบอร์
ผ่านประตูหน้าไปเว้ย
ยังไงให้กูเล่นชนะเลยใช่ไหมจะได้จบ
ไปเลยเพื่อน
เอาเลยเพื่อนรู้
สู่ความฝันของเราเพื่อน
ทำได้ มีผีสองตัวกำลังดูอยู่ กูเห็นที่กูเห็นใน GIT โพสเมื่อกี้ เฮ้ย แย่นะมึง ตู้ข้างหน้าเพื่อน
บ๊ายบาย
เอ้า GI มาได้ไงเนี่ย
เจ็บ
เป็นไปได้ไง ทำไมกู ยังตายอยู่
<laughs>
ดิ
ไอ้เหี้ย
ยังกูดิเพรสเลย สีอะไรเดี๋ยวดูฮะ สีเขียวสีเขียว
ฮะ
สีเทาสีเทาโทษโทษโทษ
เฮ้ย พวกมาไงเนี่ย
สีเทา
ไอ้สัตว์กูเดินตามหลังมึงเป็นชาติแล้วถามไอ้ฟอกเนี่ย
คือวิญญาณ
เชี่ย วิญญาณ มีจุดหมาย
ก็กูบอกแล้วไงเด็กให้มึงผ่านไปเว้ยไอ้เชี่ยแล้วก็หัวใจพุ่งความดุร้าย
หัวใจจะเต้นไปแล้ว
หัวใจติดสละ
ที่กูเดินตาม ข่วยสควิดหัวข่วย
มึงได้เซ็นเซอร์เยอะแน่เลย
เซนเซอร์เยอะ
เออเขากำลังจ้องที่เจ้า
เฮ้ย
ไม่ได้วิตามินนะ
หนึ่งสอง สาม
วิตามินซี
อ้าว ยายอะ
อ่ะ
อ้าวยาย
เย้ มึงทำอะไร
ยาย
ทำอะไร
กูยังมีชีวิตรอดอยู่กูยังมีชีวิตรอดอยู่เพื่อน ไฟกระพริบตามกูกลัวเพื่อน
มา
ย้อนขอบตารำรับหน้ามันทำ เฮ้ย ทำพอมึงอ่ะ
ซ้าย
เอากินอันหู
ขวาเอ้ยไม่ตรง ขวา
เสียงเพลงโคตรมันเลยเชี่ย
ขวา
อุ้ยจับกล้องครับตอนนี้เรากำลังวิ่งไปแล้ว
ซ้าย ซ้าย
ปิดประตู สี่เหลี่ยมเว้ย
อ่า
อุ้ยไอพวกสี่เหลี่ยมกูก็เหลี่ยมเหมือนกัน
เลยกูเอาไฟฉายก่อน ฉายพ่อแช็คไอ้เหี้ย
พวกสมองสี่เหลี่ยม ใครเคาะประตูฮัลโหลก๊อกก๊อก มันคลอมตาทำนะตามัน ทันได้เห็นชัดเธอ
Let's go Let's go yeah let's go let's go Oh shit ใช้แม่งเลยไฟอะไหนๆก็จะถึงแล้ว เฮ้ย
But I made and you together summon my hero
เฮ้ย เฮ้ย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 จองจองจอง
เฮ้ย
ambush ambush
เอาไปจ้า
เข้า
ไป อ่า
ออก
ออกเข้า
เข้า ออก
ไม่ไหมสัตว์ไม่ไหมสัตว์
เข้า
อุ้ยทันไอ้เหี้ยแม่งเอาอีกไหมสัตว์
กูหลุดไปแล้ว
รอดโอ้ได้ใช่ไหมล่ะไป
ว้าว
กูตา
เปิดไฟเปิดไฟยาวเปิดไฟยาวเฮ้ยอะไร
อ๋อ ลิกโล ลิกโล
ตึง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 เฮ้ย รูปนี้ถือว่าพี่ขอ ถึงไหนๆก็จะจบเกมแล้วก็ยาย จำได้ใช่ไหม
จำได้
ซ้ายซ้ายขึ้นร้องบนเลยยังไงมันก็ไม่ขึ้นเว้ย
ได้
มาแล้วมาแล้ว
จิบจ้า
วิ่งพอถึงหน้าประตูย่อ ย่อ รอเลย
โอเครอ โอ้
เพราะยังไงมันไม่น่ามาเว้ย
เจแอมบูทแม่งมาสามรอบไอ้สัตว์กูยังชอบเลยเชี่ย ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยตาสุดท้ายกูลุ้นไส้ติ่งเลยเชี่ยแม่งกูนึกว่าเข้าตู้ไม่ทัน
แป๊บนึงแม่แป๊บนึงแม่ ครับ ครับผม รู้แล้ว รอด คืนแล้วโว้ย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  เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อน yes
ก็ดูสู้กับบอสเหมือนเดิม
เหมือนขาทุกคน ในที่สุด
ดีนะกูมีหัวใจเพิ่มความดุร้าย
กูนอนตาม
ไม่เป็นไรฟอกยังไงมันก็ยังอยู่ข้างๆเว้ยเนี่ยมันคือไฟเว้ย
เออไฟดับเลย
ไฟ
ไฟดับเลย
ทำไมตัวคอกูมันเอียงได้ขนาดนั้นวะนะ
อัปเดต เดี๋ยว ช่วยฉันด้วย
ต่อไปก็ไอ้ฟ็อกเลยนะ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
To be continue
ช่วยฉันด้วย
โอ้ยเชี่ยเจ็บขา
ช่วยด้วย เอ้ยช่วยที ขอร้อง
ไม่เลย เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
เฮ้ยกินยาเพิ่งวิ่ง
ลื่นล้มตายเลยคุณ
อ๋อ
อ๋อ
สมสม
มันน่าสมจริงจังเลยเนี่ย
เอาสมสมดาวตูละ